ปีหกหกก็มานะครับท่านจำได้นะครับแต่ปีนี้เราไม่มีการแสดงไม่มีการรำต้อนรับนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงถวายอาลัย นะครับ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการวัดนะครับคณะกรรมการวัดนะครับมาเก็บต้นเงินนะครับมาเก็บต้นเงินขอเรียนเชิญคณะกรรมการวัดทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับได้มาเก็บต้นเงินนะครับจะได้นับเงินรวมเงินนะครับส่งท่านอวยาวัจกรนะครับเบื้องต้นผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับอนุโมทนานะครับกับทุกท่านเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ใหญ่บ้านกิติพัฒน์พ่อหลวงผู้หลวงมามากล่าวขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่บ้านมากล่าวขอบคุณท่านประธานมูลนิธิกตัญญูเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลย นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านเชิญครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ใหญ่บ้านจะได้มากล่าวขอบคุณท่านประธานหน่อยขอบคุณครับถือว่าเป็นผู้แทนชาวบ้านนะครับ
ไปกินข้าวกันครับ
ไปกินข้าวครับ เป็นคำชวนที่ชื่นชมน่าชื่นชมมาก
ในนามของ
ครับผม
หมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้านบ้านสว่างนะครับขอขอบพระคุณท่านดรพัฒนา อนุกูลนะครับประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
แจ็คใจเย็น ใจพึ่งผีผาม
เราอ่ะ
เราชิมชิมครับเขาบอกอร่อย เขาลือกัน เขาลือกันเขาลือกัน ได้เวลารับทานอาหารครับแล้วถ้าเวลากินข้าวจะว้าวุ่นจะนิดนึงนะครับแต่ว้าวุ่นนิดนึง หมาม้าแต่งตัวไปเปลี่ยนชุดหมาม้าเปลี่ยนชุด ขวามือ ไม่หวาน <laughs> เอาไม่อยู่หรอกปล่อยปล่อยแฮนด์ปล่อยแฮนด์ <laughs> หลวงพ่อเคยว่าจะที่เห็น ต้องมองว่า เราบอกว่าเป็นอย่างนี้เขาเกิดอย่างนี้ เขาไปเขียนอะไรคุยกับเราเขาไม่ที่ เราแสดงให้เห็นเพราะว่าเราไม่เห็นเขาใจในทันที เป็นคะแนนของเขา ไม่อยากจับตรง ไม่อยากจับตรง วาวุ่นครับวาวุ่นจะวาวุ่นนิดหนึ่งครับถ้ามีโรงทานที่ไหนจะวาวุ่นนะครับ ครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดี ได้ได้ ได้ครับได้ครับได้ได้ ได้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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยมามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวแนะนำมามา ครับขออนุญาตครับ เอฟ ซี ครับเขาอยากจะมาทักคุยท็อป เดี๋ยว ทานข้าวเรียบร้อยก่อนพี่ท็อปยังไม่กลับเดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันครับผม ยัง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 ไม่ต้องกลับพี่ท็อปยังไม่กลับเดี๋ยวทานข้าวเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่ท็อปได้เลยไม่มีปัญหานะเพราะว่าโอ้โหอุตส่าห์เดินทางกันมาคอยนะ ใครอ่ะ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามพี่ท็อป โอเคนะครับนะเดี๋ยวให้ สองคนเดินเกมนะครับรับประทานอาหาร เดี๋ยวผมไลฟ์ตอนแม่ๆถ่ายรูปแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอพักทานอาหารสักครู่สวัสดีครับ